นะปึ๊บเลยนะ
เออปึ๊บเลย
ปึ๊บเลยแล้วมันก็จะอยู่ในเครื่องบิน แล้วพอเครื่องบินเข้าวงฟ้าไปปึ๊บเราก็กด F กระโดด พอกระโดดลงจากเครื่องบินปึ๊บกางแขนกด F ปึ๊บกางร่ม
อืม
แล้วก็เช็คว่าเราจะลงตรงไหนก็คือกด อี เอส ซี แต่ว่ามันจะนับถอยหลังประมาณสักหกสิบวิมั้งวงแดงถึงจะขึ้น ถ้าวงสีแดงก็คือมันจะเป็นวงของ circle อยู่ในเขตที่เราจะเล่นกันที่จุด spawn item จะขึ้นมีปืน มียา มีเกราะ แต่ถ้าเกิดว่าเกราะกับยามันเต็มอยู่มันจะไม่เติมให้ แต่ปืนเก็บมันจะเติมให้เรื่อยๆ เราเจอเพื่อนเราก็คิวเพื่อนได้เลย ถ้าตาถ้าตายปุ๊บมันจะเด้งออกมา
ข้างนอก
ข้างนอก โอเซนะทุกคนมีใครสงสัยอะไรไหมจ๊ะ
ไม่มีครับ
ถ้าออกจากนอกวงแดงปุ๊บมันจะดึงเข้ามาใน circle วงแดงให้ โอเซ ทุกคนเริ่มปฏิบัติ
กดครั้งเดียวนะครับ กดครั้งเดียวนะครับ กดครั้งเดียวนะ กดครั้งเดียวนะ ใครยังไม่กดอีกคนนึงไม่กด
ถ้าหนูกดกดไม่กดไม่ขึ้นเหรอ
แล้ว มันนับถอยหลังอยู่ มันมันมันขึ้นใครใครไม่ขึ้นนับถอยหลังยกมือ
อ่ามีคนนึงยังไม่กด
พี่บักกดแล้วใช่ปะ
กดแล้ว
มีคนไม่ขึ้นนับถอยหลังเปล่า
อ่า คุณลักกี้ลองกดย้ำครั้งหนึ่งดิ อ่า
อ่ะกดแล้วครับ
โอเซเก่งมาก
เกือบตกเครื่องบิน
โอ้เกือบเกือบเกือบยี่สิบวิสุดท้าย ถ้าไม่รู้จะไปไหนพบกันลานปูนค่ะขี้เกียจวิ่งหาเยอะ ใช่ใช่ มันจะกระพริบกระพริบ อ้าวเอสซิหลุด ทำไมตกเครื่องอ่ะ เก็บไม่ขึ้น อืมไม่ขึ้น
วงวง
ขึ้นละ
วงบนนะ
ขึ้นละเนี่ยวงบนวงข้างข้างซ้ายอ่ะซ้ายบนอ่ะ เหมือนกันปะ
ปืนอยู่ไหนปืน ปืนอยู่ข้างหลังเต็มเลย
อยู่ไหนกัน
อยู่ในวง
อ๋อวงมันบีบไปเรื่อยๆเหรอพี่บัก
ใช่วงบีบ
วงแดงอ่ะ โอเค
ไม่บีบวงเขียวมันจะบีบไปเรื่อยวงวงวงแดงจะบีบลงก็ต่อเมื่อวงเขียวบีบลงเสร็จแล้ว
อ๋อ
เนื้อมีเกาะเหรอ
หาอะไรไม่เจอเลยเนี่ย
หมอบกันเลย
เจอใครเลย บางทีมีรูปปืนอยู่แต่ก็ไม่เจอของ อุ๊ย เจอใครเลยอะ
ใครวะล่ะ
อยู่ตรงไหนอะพี่บาส เฮ้ย
เฮ้ยเขาบอกเขาบอก
คานคานไอ้เหี้ย
พี่เฟย์
โอ้โหอยู่นี่กันหมดยี่อยู่นี่กันหมด
แต่ว่าเข้าไปแล้วหนูอยู่นอกเครื่องอ่ะ
เอาหลง
อยู่นอกเครื่องอะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใจคือว่าเสียงคือว่าเสียงในพุ่ม
ซินซินบอกซินซินเข้าไปแล้วซินซินอยู่อยู่นอกเครื่อง
นิ้วห อาจจะไปโดนปุ่มมั้งคะ
เฮ้ยเราไป Warzone นะไปเปล่า
อ๋อหรือว่ากดออกกดกระโดดออกมาเร็ว
ง่วงดิพี่หนูตื่นตั้งแต่หกตีห้า
อืมหนูไม่แน่ใจแต่ว่า หนูพอหนู
คือว่าเสียงเลย
ค่ะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะคุณเอลิก อ่ะ
เฮ้ยมันโดดได้นี่หว่าโดดโดดได้ ตายลักกี้เป็นหลอยเหรอพี่เป็นหลอยอ่ะ
เออโหเฟปอะหมอบก็ยังยิงกดอะโอ้โหโคตรเลวร้ายอะพี่บักอะ หมอบก็ยังหมอบเข้าพุ่มยังยิงกดอะ โคตรเลวร้ายอะ
เหลือใครวะเหลือใครวะ
โคตรโหด
เหลือคนนึง
เขาโหดมันโกรธใครมา
เหลือคนนึงเหลือจัดวะ
ไม่ใช่เหลือ เออเออใช่จัดจัดไหมหรือว่าจัดเลียวจัดไหม
เหลือจัดเหลือจัดเห็นวิ่งตามหลังนั่นได้ไหม ลักกี้
ไอ้เหี้ยก็จะหาคนเจอ พอเจอปุ๊บ ตายปั๊บ
เห็นเว็บโดด
โอ้โหเป็นไม่เจอใครเลยหันมาอีกทีพี่บักกิ้งไล่หลังปอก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 
แจ๊ดอยู่ไหนแจ๊ด แจ๊ดเอง
ใช่เลย โอ้โห เอาโล่มั้ง
แจ๊ดอยู่ไหนแจ๊ด เดี๋ยวนะไอ้แจ๊ดมันหลุดใช่ไหม เออมันมันมีคน
ไม่ไม่ใช่ ซินซินหลุด ซินซินบอกว่าขึ้นเครื่องไปปุ๊บแล้วมันเด้งมาออกอยู่นอกเครื่อง ไม่รู้ว่ามันกดไปโดนอะไรหรือเปล่า
แล้วก็ตายเลยปะ
อืม
อ๋อตาย
อาจจะหลุดออกนอกวงฟ้า
ต้องวงฟ้ามาแค่เสียเลือดเฉย
เออเหรอ มันบอกว่าปุ๊บมันตาย
ๆถ้าถ้าถ้าตายแปลว่าออกเกมแปลว่าโอเค
แต่มันก็ตายเร็ว <laughs> ตกเครื่องยังไม่ทันไปไหนเลยตกเครื่อง
เฮ้ยไหนวะไอ้เหี้ยไอ้คนนึกเนี่ย ตายก็ได้วะ หาไอ้คนที่เจอ
ว้าย
อีกคน
ใครตายเนี่ย
พี่บักตายวายวาย
เอา
วาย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 อุตส่าห์ฆ่ามาฆ่าหลายคนไว้ตายวายวาย วาย
แอบหาไม่เจอเลยตายเลยกว่า
วาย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 